สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวพัสดุนะคะ เป็นพัสดุเราซื้อร้านพี่ครีมมาสองครั้งแล้วเนาะ ก็อันนี้ค่ะร้านนี้เลยนะ เค เค underscore cream สิบเอ็ด นะคะ หรือว่า เค เค underscore cream สิบสอง ใช่ป่ะ เออโอเคช่างมันเถอะนะ ส่งแบบ อี เอ็ม เอส ค่ะ ค่าส่ง สามสิบเจ็ด บาทนะคะ อันนี้เป็นชื่อของเรา อือฮึขอไม่ปิดละกันช่างมันเถอะนะ แล้วไปแกะเลย เดี๋ยวไปมันเป็นพัสดุของแท้เนาะแล้วไปแกะกันเลยตื่นเต้นมากเลยค่ะ โอเค เราต้องขอแกะโดยการถ่ายมือเดียวเข้าใจปะเออเดียวดีมาก แล้วทำไมต้องแกะอุ้ยมันลำบาก แต่แกะเอง อย่ายุ่ง โอเคนะคะ ให้ดูของข้างใน
โอ้
อุ้ยน่ารักอ่ะ โอเคเดี๋ยวไปดูกัน ของแถมค่ะอันนี้น่ารักอ่ะ slow หรือเปล่าไม่รู้ ไม่ไม่ slow วะ เดี๋ยวดูก่อนเฮ้ย slow เน้นๆนะคะ ไม่เป็นไรหรอก น่ารักมาก เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไป โอ้ย slow วะโอเค slow นิดเดียวนะคะ นี่หุยของแท้อ่ะเนี่ย ให้ไปเป็นของแท้ด้วย ของแท้อะ โอเคไปดูกัน ชูครีมโอ้ย
แม่สีชมพู
โอ้ย โอ้โห ชิ้นใหญ่มาก ชูครีมนะคะของอะไรนะ ไม่รู้อะ แต่นุ่มมากเสียงพูดได้เสียงพูดด้วยนะ
จำไม่ได้
เดี๋ยวดูก่อนว่ามีเหลืออีกไหมโอเคไม่มีเหลือแล้วนะคะ น่ารักมากอะดูดิ ของแท้ด้วย นะคะ ตอนแรกว่าสั่งเป็นของไม่แท้นะ
แล้ว
แล้วก็ตัวนี้อีก เนี่ยตัวนี้นุ่มมากสโลว์ด้วย
คนแถมคนแถมน่ารัก
โอเค สำหรับวันนี้เราขอไปก่อนนะ อุ้ย อันนี้เดี๋ยวค่อยมาแกะพัสแกะแพ็กเกจให้ดูแล้วกันนะคะ นุ่มมาก อือ <laughs> ที่โปรเชนหรือเปล่า
มาแกะแกะให้ดูเลย
ไม่รู้อะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาแกะให้ดู โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ